สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ถึงคิวของ เบอร์เซอร์เกอร์ แล้วนะฮะ แล้วก็ เบอร์เซอร์เกอร์ เนี่ยมีการอัปเดต rebalance เรื่องของชีตกูเบิร์ตชีตของเรานั่นเองฮะ มีการเพิ่ม max เลือด ในการเขาเรียกอะไร เพิ่มหลอด max เลือดจาก 15 เป็น 18 ฮะ ก็ถือว่าดี แล้วก็วันนี้ฮะ ผมแพ้มาหลายตานักหนา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นอะไรดี สุ่มเหมือนเดิมแหละ ไปกันต่อฮะ อยากจะเปลี่ยนมันได้ครุยมา ได้ครุย อ่ะ เดี๋ยวผมเอากระทะ เอากล้วย เอาโล่ เอาอันนี้มา เอาอันนี้มา เอามาให้หมด เอามาให้หมด <laughs> ประเด็นคือผมอะแพ้กระจุยกระจายมา เดี๋ยวผมอันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะ แล้วก็เอา เดี๋ยวมันต้องสลับที่กันอีกแหละ สลับที่กัน สลับที่กัน อันนี้วางไว้ตรงนี้ นี่วางไว้นี่ เอ้า ไม่ได้อีก เอาไม่เป็นไร วางท่านี้ไปก่อน วางท่านี้ นี่วางนี่ นี่วางนี่ แล้วไปกันต่อฮะ มีขลุ่ยมาก็ดีเหมือนกันนะ อย่างน้อยๆก็ให้ค่ารักของเรานะครับ ส่วนสำหรับวันนี้นะฮะ ก็ใจผมเนี่ยอยากจะลองเล่นพลังสาวน้อยคู่กับดาบใหญ่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเบอร์เซอร์เกอร์เนี่ยมันไม่ได้ rebalance ไม่ใช่ มันไม่ได้มี item ใหม่เข้ามา ไม่ได้มี item ใหม่สำหรับตัวเขาเข้ามานะฮะ นอกจากคาตานะ เอานี้มาก็ได้ คาตานะมันก็ถือว่าดีนะ ของดีของดี นี่หยิบวางไว้ตรงนี้ครับ ไปกันต่อฮะ คาตานะเป็นของดีชิ้นหนึ่งซึ่งผมมองว่ามันก็โอเค แต่ถ้าสมมุติเกมนี้มีสัก2อันเนี่ยผมจะเลี้ยงน้องหมาเลยนะ เล่นสายน้องหมาดูมันก็น่าจะสนุกดีอ่ะฮะ ก็สนุกดี <laughs> แต่ทีนี้ที่ผมเคยเจอรู้สึกว่าคาตานะมันเล่นคู่กันแล้วมันจะมีปัญหา แต่ช่วงนั้นมันจะเป็นช่วงของ beta test ฮะ ช่วงของ beta test ปัญหามันคืออะไร ปัญหาเหมือนกับว่ามันน่ะลบความสามารถของศัตรูเนาะ ลบความสามารถของศัตรูแล้วก็ไปเพิ่มให้กับตัวเอง แต่ทีเนี้ยด้วยความที่มันมี2อันนะ มันก็เลยเพิ่มแค่ของใครของมัน หรือเปล่า ตอนนั้นน่ะผมเหมือนคุ้นๆว่ามันจะเพิ่มของใครของมัน แล้ว damage มันก็เลยขึ้นน้อยฮะ ทั้ง2อันเลยขึ้นน้อย มันก็เลยแบบ ไม่เก่ง ดูไม่เก่ง ผมก็เลยว่า เดี๋ยววันนี้จะเล่นคาตานะสักอันหนึ่ง ส่วนอีกอันหนึ่งอาจจะเป็น rapier ก็ได้ ใครจะรู้ใช่ไหม หรือถ้าสมมุติวันนี้ไม่เล่น rapier เลย ไม่มีคาตานะไม่มี rapier ก็ดาบใหญ่แล้วแล้วกันฮะ แล้วก็ตอนนี้ออกมาเนี่ยก็จะมีแค่ just stat นะ เดี๋ยวผมหยิบ just stat ออกมาเพื่อลดการใช้ stamina ครับ แล้วก็เอา customer card มา <laughs> หอกคนนี้ไม่เล่นละ ผมล้าก็หอกมา ล็อกอันนี้ไว้ฮะ ล็อกอันนี้ไว้แล้วก็ หมดแล้ว ตังหมด ฟลุตเราวางได้ไหมเนี่ย อ่ะ วางไว้ตรงนี้1 วางตรงนี้2 วางได้แค่นี้ อ่ะ ถอยหลังมาหน่อย ปึ๊บ ปั๊บ ปึ๊บ ปั๊บ อ่ะ ขึ้นไปนิดนึง ได้ไหม <laughs> ได้มา3อัน ก็ยังดี ไปกันต่อฮะ อย่างน้อยให้เขาเสกโล่เสก luck ให้ได้นะครับ เราต้องการ luck 3ดอกนะ ขอ luck แค่3ดอกปึ้มมี2แล้ว3ดอกเพื่อให้เราตี 100% เท่านั้นครับ เท่านั้นเลย ตี ตี โอเค ตีไม่เข้าฮะ ตี <laughs> ไม่เข้า หนักเลยนะ ตีไม่เข้าอ่ะ โอเค ตีไม่เข้าแล้วมีอะไรเนี่ย เดี๋ยวเอาอันนี้มาแล้วกัน อันนี้ก็ดีนะ พูดถึงก็ดีครับ มีไม้กวาดด้วยเราอ่ะ มีไม้กวาดด้วย มีชุดเกราะด้วยฮะ เตรียมคอร์เต้เลย แต่วันนี้เราไม่ได้เล่นนะฮะ ล็อกอันนี้ เดี๋ยวนะ เราซื้อของได้แค่นี้เองเหรอ อ่ะ ล็อกอันนี้ไว้หน่อยฮะ ส่วนอันนี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ โอเค เท่านี้เลยแล้วกัน เอากล้วยออกมาไหม เอากล้วยออกมาก่อนแล้วเอากล้วยออกมาก่อนแล้วกันฮะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้วางไว้นี่ แล้วไปกันต่อครับ ไปตรงข้ามมีก้อนหิน ก้อนหิน อ่ะ ก้อนหิน อ่ะ เราตีไปก่อน ตีไปก่อน สรุปแล้วไอเทมที่เรารอนี่มันไม่มาสักอันเลยเหรอ ดาบถางหญ้า จะเรียกว่าดาบถางหญ้าไม่ได้แล้วเนาะ ลิปซอเบตครับ ลิปซอเบตจะลดความสามารถ ลด damage ของฝ่ายตรงข้ามมาใส่ตัวเอง ลด buff damage ของฝ่ายตรงข้ามเนาะ แล้วก็ ดาบใหญ่ <laughs> ดาบใหญ่ก็ไม่ออก อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมหยิบอันนี้มาก่อน เอาช่องนี้มา แล้วก็อันนี้มาวางปั๊บ ได้สายฟ้าขายทิ้งไปฮะ ขายทิ้งไปปุ๊บ หยิบอันนี้ออกมา <laughs> หยิบออกมา อ่ะ ไม่เป็นไร หยิบออกมาก็ได้หรอก ถุงมือ เอาถุงมือวางตรงนี้ อันนี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ที่เหลือช่างมันครับ ไปกันต่อฮะ อย่างน้อยๆเราก็ตีโดน 100% แล้วครับ ขอแค่ตีให้โดนเนี่ยผมก็ชื่นใจแล้วนะ <laughs> กระทะดูดิเนี่ยค่าความแม่นยำ 95% นะ โดนปิดตาไป1ที 95 100 แล้ว 100 ได้ยังไงเนี่ย 100 มีแค่2ดอกเอง เนี่ย 100 กว่า 100 กว่า เอาตี ตี 29 โอ้โห เหลือหัวใจดวงเดียว อ่ะ หยิบช่องมา หยิบช่องมา ล็อกอันนี้ไว้ฮะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ ไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามกำลังจะรวมคาถา แต่เขามี regen 6 หน่วยฮะ แต่เราตีเข้าไปก่อน damage 9 เรามีตะเกียงตั้ง2อันกลัวอะไรอ่ะ 10 11 แล้วฮะ 10 11 เด้ง เด้ง โอเค 13 แล้ว ตี แต่ตีไม่เข้า ตีไม่เข้าเหรอเนี่ย damage 14 damage 17 ตี เรามี debuff ด้วยนะ มี debuff มี battle rage ด้วย เอาตี ตี โอ้โห damage 20 กว่าจะตีเข้า หัวใจเพิ่มมา1ดวงฮะ แล้วก็ของไม่ได้เลย <laughs> ของที่เล็งไว้ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรียกน้องหมามาแล้วกัน แล้วก็ได้หมาดำมาปอกคอ เลเปียราคาลด ลดราคา ลด ล็อกอันนี้ไว้ ล็อกอันนี้ไว้ เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งฮะ โอเค ตอนนี้เรามี rapier อันเดียวฮะ แล้วน้องหมาที่ craft ไม่ได้ฮะ เราไม่มี Forging Hammer <laughs> เราสุ่มกระเป๋ามาฮะ Forging Hammer เราไม่มี อ่ะ เราแทงไปก่อน แทงไปก่อน ตี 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 โอเค เรามีค่าลักมาฮะ ค่าลักมาตอนนี้ <laughs> damage 31 31 เอาแทงไปก่อน แทงไปก่อน เออ เนี่ย กว่าจะมีอาวุธดีๆใช้ แล้ว Forging Hammer มาแล้วฮะ ปอกคอมา แล้วก็ reroll หนึ่งที มีมังกร ล็อกอันนี้ไว้ฮะ เดี๋ยว ต้องใช้แล้ว ต้องใช้ อันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ ไปกันต่อฮะ ครับน้องหมาไปก่อน <laughs> ฝ่ายตรงข้าม มีกูเปิด2ตัวแล้วก็มา trigger กับโบ ตีเข้าไป ตีเข้าไปฮะ แล้วกูเบิด3ตัว ไหวเหรอ ไม่ไหวหรอก คือเขาไม่สามารถที่จะ trigger เจ้าไอตัวนี้ได้นะ กูเบิดได้มากมากพออ่ะ หยิบ มอสแตทออกมาฮะ มอสแตทอันนี้มาปุ๊บ อันนี้ออกมา reroll หนึ่งที่ มีถุงมืออีกอันหนึ่ง reroll อีกหนึ่งที่ มีดาบ นี่ อันนี้อยู่นี่ เราจะได้เล่นแล้วฮะ เราจะได้เล่นแล้วปุ๊บ หยิบอันนี้วางไว้ตรงนี้หนึ่ง อันนี้ เดี๋ยวนะ ขยับทางไหนดี ขยับทางไหนดีเรา อันนี้วางไว้ตรงนี้ นี่วางไว้นี่ อันตะเกียงวางไว้นี่หนึ่ง วางไว้นี่สอง ได้ใช่ไหม ได้ เดี๋ยวถุงมือนี่เอาไงนี่เนี่ย <laughs> craft ไหม ถุงมือ craft ดีหรือเปล่า คือผมว่าถุงมือมันไม่ต้อง craft หรอก พอละไม่ต้อง craft แล้วฮะ ไม่ต้อง craft แล้ว แล้วก็นี้วางไว้ตรงนี้หนึ่ง วางไว้ตรงนี้สอง น้องหมาเราเกะกะเนี่ย เดี๋ยวขายคุยไหม ขายคุยหรือเปล่า เดี๋ยวนี้วางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้ขยับมาข้างล่างนิดนึง แล้วก็อันนี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ ของที่จำเป็นเนี่ยมันไม่จำเป็นนะ <laughs> ยังไม่จำเป็น ยังไม่จำเป็น อันนี้วางไว้ตรงนี้ นี่วางไว้นี่แล้ว ล็อกอันนี้ไว้ ไปกันต่อฮะ โชคดีที่เราได้ของลดราคามาฮะ ฝ่ายตรงข้ามมี Excalibur ที่มี <laughs> เดี๋ยวนะ ที่มีโทเทม3อัน ถามจริง แล้วก็ที่อึ้งก็คือสมิน่าเขาพอใช้หรือเปล่า ไม่พอหรอก แล้วเรามีครีด้วยเหรอ ใช่ เรามี แล้วเราหลงหลงลืมลืม เดี๋ยวนะ เอาอะไรมาดี เอา10ตัง13 บาท เดี๋ยวผมเอามีดมา แล้วก็ล็อกอันนี้ ขายนี้เลยไหม ขายเลยไหม อันนี้ขายไปอันนึงแล้วกัน ซื้อไข่มาฮะ ซื้อไข่มาวางไว้ตรงนี้ ส่วนอันนี้เดี๋ยววางไว้นี่หนึ่ง วางไว้นี่หนึ่ง หรือไง วางไว้ตรงนี้หนึ่ง นี่หนึ่ง หรือวางไว้ตรงนี้หนึ่ง วางตรงนี้หนึ่ง อ่ะ วางได้ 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 เดี๋ยวนี้ผมเพิ่มให้กับ rapier ส่วนอันนี้วางไว้ตรงนี้ Forging Hammer วางไว้นี่ฮะ แล้วก็น้องหมาวางตรงนี้ได้ วางตรงนี้ได้ แล้วก็มอสแตทอันนี้ขายไปเลย ไม่ใช้แล้วฮะ ส่วนโล่ โล่ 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 เดี๋ยวไว้ก่อน ปุ๊บ อันนี้มา อันนี้วางไว้ตรงนี้ วางไว้ตรงนี้ นี่วางไว้นี่ แล้วก็ถุงมือกล้วย โล่ <laughs> วางไม่ได้สักอัน วางไม่ได้สักอันเลย ไปกันต่อครับ ฝ่ายตรงข้ามมีดาบใหญ่มีมังกรแล้วก็เอ็กต้าเอ็งกี้ฮะแล้วเขาจะเปิดอมตะได้ด้วยนะครับครั้งหนึ่ง เราแทงไปก่อน แทงไปก่อนขยันตีครับขยันตีขยันตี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 โอ้โห ดีนะยังมีโล่ น้องหมาออกมาแล้วครับเอาคอร์เต็ตมาวางเอาน้องหมามาแล้วก็ช่องนี้ก็ยังไม่ได้ซื้อสักทีฮะเอานี้วางไว้ตรงนี้ส่วนอันนี้เดี๋ยวเอาออกมาก่อนครับน้องหมาออกไปแล้ว อันนี้วางไว้ตรงนี้ก็ได้ไปกันต่อครับ ได้อาวุธ2ชิ้นแล้ว <laughs> สมใจนึก แท่ง6 34 34 30น้องหมาโอ้โหน้องหมาโหลดช้าตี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  ตีโอ้โห68ไหนดูสิอันนี้38อันนี้15อันนี้48ผมว่าผมเอา อะไรออก <laughs> ผมว่าผมขายคาตานะออกดีกว่าฮะรู้สึกไม่รุ่งเท่าไหร่เลยเพราะว่าคาตานะเขาใช้ stamina ค่อนข้างเยอะฮะอีกอย่างมังกรเราออกมาแล้วด้วยเพราะนั้นขายฮะคาตานะส่วนมังกรเราเป็นมังกรไฟฮะมังกรไฟเดี๋ยวซื้ออันนี้มา1ซื้ออันนี้มา1ซื้ออันนี้มา1โอเคเดี๋ยวจัดของใหม่แป๊บหนึ่งฮะ เอาจริงๆตอนนี้ผมอะมองว่า <laughs> ผมวางของแปลกๆแล้วนะ <laughs> ผมว่าผมวางของแปลกๆแล้วนะเพราะว่าช่องมันมีน้อยเกินนะผมไม่รู้จะวางไว้ยังไงแล้วเนี่ย ดูดิ เลเปียผม damage ก็ขึ้นเอาขึ้นเอาอ่ะ26 27ครับตี้ เนี่ย stamina เหลือใช้ฮะแต่พอ <laughs> stamina เหลือใช้อ่ะเดี๋ยวหยิบอันนี้มาเอาน้องหมาดำมาตัวหนึ่ง reroll 1ทีมีมังกรอีกอันหนึ่งอ่ะซื้อปะ wave ที่14กว่าน้องจะฟัก16พอดี16พอดีเดี๋ยวเอาถ่านมา 1ก้อนหมดเลยตังหมดเลยตังเอาโล่ขายไปซื้อไข่มาซื้อไข่มาเอาน้องวางไว้ตรงนี้แล้วหมา <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ช่องไม่พอผมขายนี้เลยไหมขายไปเลยดีกว่าฮะขายไปเลยแล้วก็น้องหมาตัวนี้เดี๋ยวมันจะหลุดช่องใช่ไหม เอาเดี๋ยวผมก็ต้องคราฟเขาอยู่ดีอะ ต้องคราฟเขาอยู่ดี เอาไงสิ เอาไงดีนะ น้องหมาวางไว้ตรงนี้1ตัวเหรอตึ๊ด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 1ตัว1ตัว1ตัวนี้1ตัวนี้แล้วก็ Forging Hammer เอาไงดีเนี่ย Forging Hammer วางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็เอาตะเกียงวางไว้ตรงนี้อันนี้แยกกันวางฮะแยกกันวางนะปอกคอขึ้นไปแล้วก็ถ่านวางไว้ตรงนี้ถ่านวางไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวต้องหาช่องต่อฮะไปกันต่อครับ ตอนนี้เราคลีเท่าไหร่แล้วเนี่ย เยอะนะ 82% นะ 82% ตีตี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝ่ายตรงข้ามแรงแรง เฮ้ยนี่น้องแมงมุมเขาเล่นยังไงของเขาเนี่ย เราโดนพิษตั้ง24หน่วยฮะเขา trigger กับพวกอาหารการกินนะ เขาน่าสนใจ คือผมไปเจอเขาช่วงที่แบบว่า มันจะว่าไงดีอะ คือเรายังเล่นเขาไม่เป็นและยังไม่พร้อมเล่นฮะ น้องชอบมาแบบเซอร์ไพรส์อะ เซอร์ไพรส์อะ ถุงมือเหรอ เดี๋ยวผมล็อกไว้หน่อยฮะ เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ไปกันต่อฮะ ไปกันต่อ เราได้รูบี้ช็อคมา รูบี้ช็อคเราต้องมี heat 12 หน่วยในการสร้าง stun นะฮะ เรามี 8 9 10 ตี 11 12 โอเค ไฟตรงข้าม stun ไหมเนี่ย <laughs> เนี่ยผมยังชอบเลยรูบี้ช็อคอ่ะ คือถ้าสมมติเนี่ยมีเขาเนี่ยผมหายห่วงไปหลายเรื่องเลยนะ หายห่วงหลายเรื่องเลยครับ แล้วก็มี mana ให้ใช้ไหมเนี่ย ไม่มีนี่หว่า ไม่มี mana ให้ใช้ อ่ะ เดี๋ยวผมหยิบอันนี้มา แล้วก็มงกุฎคงไม่ได้เล่นแล้วฮะ เพราะว่าผมไม่มี mana เนาะ reload หนึ่งทีมี mana จนได้ <laughs> ไม่ใช่ เอาไงดีเนี่ย อ่ะ มีไว้สักหน่อยก็ดีฮะ มีไว้สักหน่อยก็ดี แล้วก็อันนี้ใส่อันนี้ไว้ แล้วก็ล็อกอันนี้ไว้ แล้วไปกันต่อฮะ ตอนนี้น้องหมาเราเต็มเลย มังกรเต็มไปหมดเลย สัตว์เลี้ยงเราคลีร้อยอย่างเนี่ย 94 94 เอาเราแทงไปก่อน แทงไป 44 หมาโฉบ 40 มังกรติดสตัน 56 เฮ้ย น่า เนี่ยถ้ามันมีแบบเนี้ยมันมา มันสนุกนะ มันสนุกมากๆเลยครับ อ้าว มีมังกรน้ำแข็งมาอีกหนึ่งตัว <laughs> แล้วก็อันนี้วางตรงนี้ขลุ่ยเนี่ยผมขายทิ้งนะ เกะกะฮะ เกะกะ อันนี้วางตรงนี้ เอาหมามาหนึ่งตัว หมามา2ตัวฮะ เวฟที่ 17 แล้ว 17 แล้ว อันนี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็มังกรวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้มันวางได้กี่ช่องเนี่ย เดี๋ยวผมขยับขึ้นไป1ช่อง อันนี้วางตรงนี้ กลายเป็นว่าผมมาเร่งความเร็วให้กับรูบี้ช็อค ใช่ไหม ใช่ น้องหมาตรงนี้1ตัว ตรงนี้1ตัว อันนี้วางตรงนี้ครับ คลิทะลุ100แล้วฮะ ทะลุ100ครับ ไปกันต่อฮะ ตอนนี้เรามีฮีทเท่าไหร่เนี่ย ปึ้ง 4 หน่วย 4 หน่วย เอาตี 5 5 6 7 โห เราก็คลิเยอะคุณไม่ถึง 12 แล้วมั้งเนี่ย ไม่ถึงฮะ คลิไม่ถึง 12 เราชนะก่อน ชนะก่อนปุ๊บ โอเค เดี๋ยวสลับมา ปั๊บ ปั๊บ reload หนึ่งที ขออีกทีหนึ่ง แล้วก็ ขออีกทีหนึ่ง มีน้องหมาอีกตัว <laughs> จะเยอะไปไหนเนี่ยฮะ จะเยอะไปไหน มันหลุดขอบหมดแล้วฮะ หลุดขอบหมดแล้ว แล้วก็มีมงกุฎด้วย แต่เราก็ยังไม่มีมานาฮะ reload หนึ่งที มีน้องหมาดำอีกตัวหนึ่ง ซื้อมาสิ รออะไร อ่ะ เอาให้เต็มที่ฮะ เอาให้เต็มที่ครับ ไปกันต่อฮะ เกมนี้มันเกมอะไรเนี่ย มันน้องหมา น้องอะไรเต็มไปหมดเลยฮะ ไฟตรงข้ามมีโล่อยู่200เฮ้ย รูปไฟมันสวยนะ รูปไฟมันเปลี่ยนไหม ผมว่ามันเปลี่ยน คือศึกมังกรปะทะมังกรหรือเปล่า น้องหมากัดมังกร เอาตี อ่ะ โอเค ตี แล้วเราโดนสะท้อนเหรอ debuff ทำไม debuff เราโดน ทำไม debuff เราโดนน้ำแข็ง เราโดนน้ำแข็ง ทั้งที่เขาไม่มีน้ำแข็งฮะ ทั้งที่เรา เอ้ย ทั้งที่เขาไม่มีน้ำแข็ง แต่เราโดนน้ำแข็งฮะ ตี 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 ตีเหลืออีก101 อ่ะ เกิดอะไรขึ้น เราโดน debuff ตัวเองฮะ ชัดๆ ไอ้อย่างอื่นอ่ะ ไม่เท่าไหร่ แต่ไอ้เนี่ย โดนน้ำแข็งเนี่ย ชัดๆเลยฮะ เราโดนสะท้อน debuff เหรอ ไหนดูสิ เกิดอะไรขึ้น นี่ Amulet of Darkness ฮะ Amulet of Darkness ปึ๊บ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  แต่คิดว่าเราน่าจะสร้างนี่ Screwbat Infit Screwbat เนี่ยเราสร้างขึ้นมานะ สร้างขึ้นมา แล้วน้ำแข็งหายไปตอนไหน หายไปตอนตรงนี้ Sun Armor Sun Armor ลบ อ๋อ Sun Armor เขาลบ debuff นี่ฮะ ใช้1 hit ในการ heal 12 และลบ2 debuff ฮะ เราก็เลยโดนมาแทน โดนไอ้นี่แหละ <laughs> โดนไอ้นี่มาแทน ผมก็คือคิดว่าผมโดนของตัวเอง ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ครับ คือเขาอะลบ debuff ผม แล้วเขาก็ไล่ debuff ใส่ผมนะ แล้วผมอะไม่มีของที่ใช้ลบ debuff ของตัวเองฮะ ก็ อ่ะ ไม่เป็นไร ตามสภาพ แต่เกมนี้นี่เป็นเกมหนึ่งที่แบบว่า เฮ้ย ทำไมน้องหมามันออกมาเยอะขนาดนี้ ไม่พอนะ มีมังกรมาด้วยอีก2ตัว แล้วมีเลเปียที่ damage ค่อนข้างแรงฮะ เอาจริงๆนี่ ถ้าสมมติมีชุดเกราะสักตัวนี่ผมถือว่าแจ่มนะ แจ่มเลย แจ่มเลยฮะ แล้วเบทเทเลก็ยังอยู่ด้วย แสดงว่าจบไวมาก โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วย เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ